ดินแดนแห่งบราซิลไม่เคยสิ้นนักเตะพรสวรรค์สูงครับ ซึ่งณเวลานี้ครับบนเวทีพรีเมียร์ลีกกำลังตื่นตาตื่นใจแล้วกันครับ กับเด็กดาวรุ่งของเชลซี เอสเตเวา วิลเลียน ด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปี ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ล่าสุดนี่ทำประตูชัยเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในนาทีบาป นี่คือนักเตะที่เชลซีนั้นพรีออเดอร์สั่งซื้อล่วงหน้า หนึ่ง ปีนะครับด้วยค่าตัวสูงถึง ห้าสิบหก ล้านปอนด์บนวัยทีนเอจน่าสนใจมาก ๆ ครับว่าการเติบโตของเอสเตเวาและเส้นทางที่เขากำลังเฉิดฉายอยู่บนพรีเมียร์ลีกนั้น เริ่มต้นมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง ติดตามที่นี่พร้อม ๆ กันนะครับ กับ Footballista Story โดยผมยักษ์เมน แสตนด์ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ แต่ก่อนที่เข้าเรื่องนะครับ ช่วงเวลาตรงนี้ขออนุญาตนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เราก็เห็นกันอยู่ใช่ไหมฮะว่าสภาพอากาศบ้านเรานั้นร้อนชื้น เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก ซึ่งผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยก็มักจะมีปัญหาแหละครับในเรื่องของแบบการอับชื้น โดยเฉพาะในจุดซ่อนเร้นต่างๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับมีตัวเลือกที่น่าสนใจมานำเสนอครับ ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนั่นคือเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งครับผลิตภัณฑ์ชื่อดังเกี่ยวกับการกำจัดขน โดยเฉพาะในจุดซ่อนเร้นต่างๆนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงพอจะทราบใช่ไหมฮะว่าไข่กรูมมิ่งเนี่ยตอบโจทย์อย่างมากครับ โดยเฉพาะการกำจัดขนต่างๆ ตามร่างกายให้เกลี้ยงเกลาครับ ลดอาการเหม็นอับลงได้ จากกลิ่นเหงื่อที่ไม่พึงประสงค์ เรียกได้ว่าถ้าเราดูแลตัวเองดี เรา happy คนรอบตัวเราก็ happy ครับ นอกจากนี้หลายๆ ครั้งนะครับที่เวลาเจอกันแล้วมักจะมีคำถามก็คือไอการใช้เครื่องไข่กรูมมิ่งเนี่ยมันมันใช้จริงแล้วมันเป็นยังไง เจ็บหรือเปล่า ใช้ยากไหมนะฮะซึ่งถ้าตอบจากประสบการณ์ของคนเคยใช้จริงแล้วก็บอกได้เลยครับว่าไม่เจ็บไม่บาดแน่นอนครับ เพราะไข่กรูมมิ่งนะครับมีนวัตกรรม Safe Tech ครับปลอดภัยต่อน้องชายของเราแน่นอนครับ โดยใบมีดนั้นจะอยู่ด้านในและไม่สัมผัสกับผิวหนังโดยตรงครับสามารถโกนขนในจุดต่างๆ ได้อย่างสะอาดเรียบร้อยไม่มีบาดแผลครับ ซึ่งไข่กรูมมิ่งนี้ยังมีความแข็งแรงทนทาน กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมกับรับประกันตัวผลิตภัณฑ์ยาวนาน หนึ่ง ปีเต็มครับ และทางแบรนด์เขากระซิบมานะฮะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยของปลอมระบาดหนักเหลือเกินครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับว่าไข่กรูมมิ่งของแท้เนี่ยต้องไม่มีตัวแทนจำหน่ายครับ และตอนนี้เขามีกล่องใหม่แล้วนะครับ กล่องเก่าไม่มีขายไม่มีจำหน่ายแล้ว ถ้าใครยังได้แบบเก่าไปอ่ะของปลอมนะครับ ส่วนช่วงเวลาตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษเลยครับ ใครสนใจเครื่องไข่กรูมมิ่งนะครับ วันนี้ทางแบรนด์เขามีโปรโมชั่นในวันที่ สิบ เดือน สิบ ลดโคตรโหดครับ ตัวเครื่องไข่ trimmer นะครับ ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท แต่ถ้าอยากให้คุ้มนะฮะ ฟังตรงนี้ดีๆครับ มีโปรโมชั่นแพ็กเกจคู่ไข่ grooming และไข่ cleanser นะครับ คุณเพิ่มเม็ดเงินเพียงแค่ร้อยกว่าบาทนิดๆครับ สองชิ้นในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทเท่านั้นครับ ได้ทั้งเครื่อง ได้ทั้ง cleanser คุ้มมากๆครับ หรือถ้าอยากได้ตัวไข่ cleanser โดยเฉพาะก็มีแยกขายนะครับ รับรองว่าล้างได้สะอาดล้ำลึกเพียงแค่ขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ห้ามพลาดนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไป ใครสนใจนะครับ สามารถเข้าไปกดลิงก์ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แปะไว้ให้แล้วครับ ตรงใต้ช่อง description ตรงนี้นะครับ สำหรับ เอสเตเวา นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย ในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าฟรังกาครับ ในรัฐของซาวเปาโล จริงๆแล้ว เป็นเมืองเล็กๆที่อาจจะไม่ค่อยมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของฟุตบอลเท่าไหร่ครับ แต่ครอบครัวของเขานั้นเติบโตโดยมีฟุตบอลอยู่ในสายเลือด คุณพ่อเนี่ยนะฮะเคยเป็นอดีตผู้รักษาประตูมาก่อนครับ ลงเล่นในลีกท้องถิ่น แล้วก็ทำงานเป็นพนักงานในโบสถ์นะครับ ส่วนคุณแม่เนี่ยทำงานอยู่ในโรงงานรองเท้าครับ แล้วเขาเรียกว่าความเข้มข้น ดี เอ็น เอ ของการรักฟุตบอลเนี่ยก็ส่งต่อมาจากคุณพ่อให้กับเอสเตเวาเริ่มเล่นตั้งแต่จำความได้นั่นแหละนะครับ ตามภาษาเด็กท้องถิ่นบราซิลทั่วๆไป ซึ่งสถานะครอบครัวเขาอาจจะไม่ได้ดีมากครับ ปากกัดตีนถีบ อิ่มบ้างหิวบ้างแล้วแต่ แต่ฟุตบอลเนี่ยแหละครับ มันเป็นตัวยึดเหนี่ยวจิตใจ และสร้างความหวังสร้างโอกาสให้กับเอสเตเวานอกจากสายเลือดทางลูกหนังแล้วจากคุณพ่อนะครับ สิ่งหนึ่งที่เขาดูแตกต่างจากคุณพ่อมากเหลือเกินก็คือเรื่องของพรสวรรค์ครับ ดูดีดูเก่งเกินวัย เทคนิคแพรวๆควบคุมบอล คือทำอะไรได้มากกว่าเด็กรุ่นราวคราวเดียวกัน ซึ่งจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นนะครับ เอสเตเวาก็เริ่มเข้าทีมท้องถิ่นครับ ในวัยเพียงแค่ แปด ขวบ ตะเวนเล่นในฟุตซอล สตรีทลูกหนัง พื้นปูน พื้นดินได้หมดเลยครับ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยการเติบโตของเขาเนี่ยก็ถูกบันทึกไว้เป็นคลิปวิดีโอจากคุณพ่อ หนึ่งในเคล็ดลับสำคัญก็คือคุณพ่อก็มักจะเอาคลิปของเนย์มาร์เนี่ยให้เอสเตเวาดูครับ ฝึกปรือฝึกฝนตัวเองไปเรื่อย แล้วก็ใช้คลิปวิดีโอตรงนี้เป็นพอร์ตผลงานครับ แล้วก็ส่งต่อไปที่สโมสรต่างๆ ปรากฏว่าหนึ่งในสโมสรที่ได้รับไปก็คือคูเซโร่ครับ หลังจากนั้นราวๆเกือบๆหนึ่งปีครับครอบครัวเอสเตเวาก็ได้รับการติดต่อกลับมาจากคูเซโร่เพื่อดึงตัวเข้าสู่ศูนย์ฝึกเยาวชนอย่างเป็นทางการณตอนนั้นเนี่ยเขาอายุเพียงแค่เก้าขวบนะครับ แต่พอเข้าไปสู่ศูนย์ฝึกเยาวชนของคูเซโร่ครับ ระยะเวลาเพียงแค่ปีเดียวครับ เขากลายเป็นดาวเด่นขึ้นมาทันที พัฒนาฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ สร้างชื่อในการแข่งขันระดับเยาวชนเยอะแยะมากมายครับ จนมีคลิปไวรัลหลายๆครั้งครับที่เราเห็นว่าเฮ้ยเด็กบราซิลคนนี้จัดจ้านเหลือเกิน เท้าซ้ายของเขานี่โอ้โหสุดยอดมากๆ ณ เวลานั้นเนี่ยนะครับอายุแตะเกือบๆสิบขวบเนี่ยเขาเริ่มมีฉายาแล้วครับ คนรอบกายเขาเรียกเอสเตวาว่าเมสซินโยครับ แปลกันอย่างง่ายๆก็คือเจ้าเมสซี่ตัวน้อย ด้วยลีลา จังหวะเลี้ยง จังหวะการครองบอลกระชากลากเลื้อยเท้าซ้าย มันถูกนำไปเปรียบเทียบกับเลโอเนลเมสซี่ครับ และมากไปกว่านั้น สิ่งที่มันยืนยันได้ว่า การเติบโตของเอสเตเวามันพิเศษเหลือเกินก็คือ บนวัยอายุเพียงแค่ สิบ ขวบอะครับเขามีสปอนเซอร์ส่วนตัวแล้ว นั่นก็คือแบรนด์ไนกี้ครับเข้ามาติดต่อพูดคุยแล้วก็จับเซ็นสัญญา ตั้งแต่อายุ สิบ ขวบนะครับถือว่าเป็นดีลในการทำสัญญานักฟุตบอลเนี่ยอายุน้อยที่สุดของแบรนด์ไนกี้และเขาก็มั่นใจว่าเอสเตเวาจะเติบโตขึ้นไปกลายเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างแน่นอน จุดเปลี่ยนสำคัญมันเกิดขึ้นในช่วงตอนอายุ สิบสี่ ปีครับ หลังจากที่อยู่กับคูเซโรมา สี่ ปี การเติบโตหยุดยั้งไม่ได้แล้วครับ มันต้องไปต่อครับ สถานีต่อไปก็คือพาเมรัสครับ จุดเริ่มต้นก็คือคุณพ่อของเขาเนี่ยดูเชื่อมั่นในระบบการสร้างเด็กของพาเมรัสมากกว่าคูเซโรครับ แล้วก็มั่นใจว่าด้วยวิธีการของพาเมรัสเนี่ยจะสามารถต่อยอดให้กับเอสเตวาเติบโตได้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็ได้รับการพิสูจน์มาโดยตลอดครับว่าพาเมรัสเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ผลิตนักเตะอายุน้อยออกสู่โลกลูกหนังเนี่ยเอาเฉพาะช่วงหลังนะครับเราเห็นภาพเยอะมากครับที่สำคัญก็คือจริงจังครับลงทุนกับศูนย์ฝึกอยากจะก้าวไปถึงการเป็นทีมที่มีระบบเยาวชนดีที่สุดในบราซิลโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกศูนย์ฝึกในเชิงเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์การกีฬาไล่ไปถึงบุคลากรทั้งในแง่ของเชิงกลยุทธ์เชิงแท็กติกหรือโภชนาการเรียกได้ว่าจัดเต็มครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังคงอยู่ในปรัชญาพื้นฐานนะครับโฮกาโบนิโตการเล่นที่อิสระแพรวๆสวยงามในโลกของลูกหนังอย่าหลงลืมตรงนี้นี่คือปรัชญาหลักครับของพาเมรัสหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือในศูนย์ฝึกของพาเมรัสครับจะมีสนามซ้อมพิเศษหนึ่งสนามครับเป็นพื้นดินทั้งหมดตรงป้ายด้านนอกสนามเนี่ยบ่งบอกถึงจุดประสงค์ของการใช้สนามนี้เอาไว้ครับโดยเขียนไว้บอกว่าที่นี่ไม่มีโค้ชมีแต่พี่เลี้ยงพื้นที่นี้สำหรับอิสรภาพการแสดงด้นสดและอิสระมันเหมือนเป็นพื้นที่ปลดปล่อยแล้วครับ หลังจากที่ร่ำเรียนพัฒนาตัวเองในระบบในศาสตร์โครงสร้างแบบเป็นแบบแผนมาแล้วนะแต่มันเป็นการฟื้นฟูหัวใจของการเล่นฟุตบอลแบบโฮกาโบนิโตเพราะที่พาเมรัสเนี่ยเชื่อว่าไอ้ช่วงเวลาตรงนี้แหละครับมันเหมือนเป็นการยืนยันกับเด็กๆที่รักฟุตบอลในศูนย์ฝึกของพวกเขาว่าแก่นแท้ของฟุตบอลมันคือเรื่องของเทคนิคแพรวๆและอิสระในการเล่นแบบนี้ส่วนในเรื่องโครงสร้างระบบวิธีการที่มันเป็นแบบแผนน่ะอันนั้นคือการต่อยอดซึ่งเราก็เข้มข้นอยู่แล้วแต่อย่าหลงลืมจุดเริ่มต้นที่คุณได้เล่นฟุตบอลอารมณ์เหมือนฟุตซอล street football เล่นบอลข้างถนนเล่นบอลโกหนูซึ่งในช่วงเวลาตรงนี้แหละครับมีการวิเคราะห์เพิ่มเติมว่ามันจึงทำให้สภาพจิตใจของเด็กๆที่กำลังเติบโตขึ้นมาเนี่ยยังคงถูกปักหมุดให้มันติดกับพื้นดินเอาไว้ว่านี่คือที่ที่คุณสามารถแสดงออกความเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดเจ๋งแค่ไหนมีลูกเล่นอะไรมีทริคแบบไหนโชว์ได้หมดเลยเป็นการเยียวยาครับเพื่อลดทอนในเรื่องของความกดดันแรงคาดหวังต่างๆแล้วก็ให้เติบโต ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง นี่คือจุดแข็งของศูนย์ฝึกเยาวชนของพาเมรัส แล้วผลิตผลที่เราเห็นกันมาเนี่ยมันก็จับต้องได้เป็นรูปธรรมนะครับ เอนดริกเนี่ยของเรอัล มาดริด ลุยส์ กิเยเม่ครับดาวรุ่งของเวสต์แฮม วิกเตอร์เฮสนะครับกองหลังดาวรุ่งของแมนซิตี้หรืออย่างรุ่นพี่อย่างเกรเบลเชซุสก็มาจากที่นี่เช่นกัน ซึ่งผลิตภัณฑ์ล่าสุดก็คือเอสเตวาเนี่ยแหละครับชอปาโลซัมปาโยนะครับเป็นผู้ประสานงานอะคาเดมี่ของพาเมรัสครับได้เปิดเผยถึงแนวคิดตรงนี้บอกว่า นักเตะของเราครับถูกผลิตขึ้นมาโดยการหล่อหลอมให้เหมาะกับทุกตลาด ส่วนใหญ่เป็นเพราะความสามารถรอบด้านของพวกเขา ทุกคนต้องเล่นได้อย่างน้อย สาม ตำแหน่งก่อนที่จะจบการศึกษาจากอะคาเดมี่ของเรา อย่างเช่นเอสเตวาที่คุณเห็นกันเนี่ยเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบได้ เล่นตัวริมเส้นสองฝั่งขวาซ้ายได้ อย่างน้อยเนี่ยสามจุดนี้ในการเล่นตัวรุกทำได้หมดเลยซามโยเล่าต่อครับว่าพาเมรัสเป็นเหมือนโรงเรียนครับ คุณต้องเรียนรู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะเดินทางต่อหรือเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งคุณก็จะสามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ เลือกอาชีพของตัวเองได้ สิ่งที่เรากำลังพยายามทำก็คือการช่วยเหลือคนรุ่นใหม่เหล่านี้ครับ ให้กลับมามีอิสระในการเล่น หรือการตัดสินใจ และการตัดสินใจในการเล่นให้มันมากขึ้น เมื่อพวกเขาออกไปเล่นบนสนามดิน พวกเขาจะมีอิสระไม่ต้องใส่รองเท้าแล้ว ไม่มีใครมาคอยสอนหรือคอยชี้นิ้วสั่งการต่างๆ ไม่มีใครมาคอยตัดสินว่าคุณดีพอหรือไม่ดีพอ แต่นี่มันเหมือนเป็น safe zone ที่ทำให้คุณนั้นกลับมาได้โบยบินอีกครั้ง คุณจะเห็นเลยว่าระหว่างการเลี้ยงบอลการส่งบอลช่วงเวลาแต่ละเกมเนี่ย เราอยากให้เด็กๆนั้นได้เลือกเองครับ ว่าเขาจะทำอะไรกับลูกบอล เราต้องการให้พวกเขานั้นกลับมาสู่ต้นกำเนิดของฟุตบอลข้างถนน นั่นคือสิ่งที่คนรุ่นนี้สูญเสียไป ซึ่งก็คือความสุขและความสนุก เราจึงพยายามดึงไอ้ความรู้สึกนี้กลับมา จุดนี้แหละครับ มันคือการหล่อหลอมให้เราได้เจอกับเอสเตวาในวันนี้ ซึ่งมันก็เป็นผลแหละครับ เพราะว่าทักษะเทคนิค ความคิดความอ่านการกล้าตัดสินใจ เอสเตวาทำได้หลากหลายมากๆครับ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะยืนเป็นเบอร์สิบหรือตัวริมเส้นสองฝั่ง แล้วก็กล้าเล่นกล้าทำ เขาระเบิดฟอร์มเกินวัยครับ ทั้งในสโมสรและก็ในทีมชาติบราซิลชุด ยู สิบเจ็ด ปี จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ณ ตอนนั้นเนี่ย เอสเตวาอายุ สิบหก ครับ เริ่มถูกเรียกตัวขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้ว และพอเพาะบ่มถึงเวลาที่เหมาะสมครับ ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เอสเตวาก็ได้ประเดิมเกมอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นทุกสิ่งอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันรวดเร็วครับ เขาแจ้งเกิดทันทีครับ เขากลายเป็นตัวเลือกที่เพื่อนร่วมทีมนั้นสามารถฝากความหวังได้ ทำประตูในระดับเกมอาชีพตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ปฏิสั้นที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวครับ จากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบเอ็ด เกมครับ เอสเตวายิงไป สิบสาม แอสซิสต์อีก เก้า นี่คือตัวเลขของเด็กที่อายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีในการประเดิมเกมอาชีพปีแรกนะ ซึ่งตัวเลขตรงนั้นครับกลายเป็นสถิติใหม่ครับบนหน้าประวัติศาสตร์ของลีกฟุตบอลบราซิล ทำลายสถิติเดิมของซูเปอร์สตาร์รุ่นพี่ก็คือเนย์มาร์นั่นแหละครับ ซึ่งระหว่างการเติบโตนั้นภาพมันก็ค่อยๆชัดขึ้นครับ หลายครั้งครับที่เอสเตวาถูกพูดถึงว่าเป็นส่วนผสมของเมสซี่กับเนย์มาร์เลี้ยงบอลติดเท้า สับหลอกคู่แข่งได้เอาตัวรอดในพื้นที่แคบได้เท้าซ้ายเฉียบคมทั้งจ่ายทั้งยิงคิดเร็วทำเร็วมีวิสัยทัศน์ในการออกบอลแบบอัจฉริยะครับกล้าเล่นกล้าวัดกล้าครองบอลมี ดี เอ็น เอ ของความเป็น playmaker บราซิลแม้ว่ารูปร่างไม่ใหญ่ครับแต่มีความสมดุลทางร่างกายยอดเยี่ยมมากที่สำคัญคือกล้ามเนื้อแข็งแรงในการพร้อมปะทะเล่นในเกมของผู้ใหญ่ทำได้ดีมากๆจึงไม่แปลกครับทำให้ชื่อของเขานั้นเริ่มถูกพูดถึงในวงกว้างทั้งนั้นเพียงแค่อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับแต่สิ่งที่มันเจ๋งกว่านั้นก็คือการรับมือของเอสเตวาลนั่นแหละครับลองนึกภาพตามนะครับบนวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีอ่ะคุณเริ่มเห็นแสงสปอตไลท์จากประเทศที่บ้าคลั่งฟุตบอลและเต็มไปด้วยเด็กดาวรุ่งเยอะแยะมากมายที่แจ้งเกิดปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยแตะหลายสิบคน แต่เอสเตวาลเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งครับในกลุ่มนั้นซึ่งเขาก็รับมือกับมันได้ดีครับยืนหยัดเรียนรู้อ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนไปด้วยความเชื่อมั่นลึกๆในหัวใจครั้งหนึ่งครับอันนี้เป็นหนึ่งในบทพิสูจน์ได้เลยครับในเกมที่พาเมรัสนั้นออกไปเยือนคูเซโร่ครับสกอร์เสมออยู่ หนึ่งหนึ่ง ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับช่วงนาทีสุดท้ายพาเมรัสได้ฟรีคิกครับระยะหวังผลเลยเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีคนนี้ครับเดินเข้าไปและอาสาเองขอพี่ๆเขาว่าพี่ลูกนี้ผมขอแล้วก็ปั่นฟรีคิกปั้งลูกนั้นเข้าไปครับเป็นประตูชัยให้กับพาเมรัสและเป็นประตูนำสู่การคว้าแชมป์ลีกของบราซิลซึ่งคนตัดสินชัยคือเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีคนนี้แหละครับมันเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษมากๆครับเขากลายเป็นดาวรุ่งที่คนบราซิลทั้งประเทศรู้จักแล้วก็พิสูจน์อีกขั้นหนึ่งของการรับมือกับแรงกดดันในเกมใหญ่แบบนั้นในเกมที่ตัดสินชี้ชะตาแบบนั้นเขาสามารถทำได้แน่นอนครับวันต่อมาเนี่ยพาดหัวทั้งสื่อออฟไลน์ออนไลน์เต็มไปหมดครับถ้าไม่ใช่เนย์มาร์คนต่อไป ก็ต้องเป็นเมสซี่แห่งบราซิลว่าอยู่แบบนั้นแหละครับเขาเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าผมไม่ได้อยากเป็นคนอื่นครับไม่ได้อยากเป็นเมสซี่คนต่อไปไม่ได้อยากเป็นเนย์มาร์คนต่อไปผมอยากเป็นแค่เอสเตวาลในแบบของตัวเองซึ่งตรงจุดนี้ครับมันก็มีคำชื่นชมไปถึงพาเมรัสอีกครั้งในฐานะของการเป็นต้นสังกัดเนี่ยนะครับหล่อหลอมในเรื่องของกรอบความคิดทัศนคติได้อย่างยอดเยี่ยมเอสเตวาลเป็นเด็กที่มุ่งมั่นมากๆครับตั้งใจสุดๆโฟกัสแบบไม่มีวอกแวกไม่เที่ยวไม่ดื่มไม่กินทุกอย่างทุ่มเทให้กับฟุตบอลจากผลงานแบบนั้นแหละครับมันจึงทำให้เชลซีเดินเข้าหาทันทีในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็รีบสั่งซื้อแบบพรีออเดอร์ล่วงหน้าไว้ก่อนเลยครับในราคา ห้าสิบหก ล้านปอนด์รวม add-on โดยปล่อยให้พาเมรัสนั้นใช้งานต่อได้อีก หนึ่ง ปีจนกระทั่งครบอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ครับในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า จึงย้ายมาอยู่ที่เชลซีก้าวกระโดดครั้งสำคัญเลยครับต่อให้ คุณถูกยกย่องเชิดชูในฐานะเด็กมหัศจรรย์ของประเทศบราซิล แต่บนวัยขนาดนี้นะครับเพิ่งอายุเต็ม สิบแปด ปี ทุกสิ่งอย่างมันใหม่หมดเลยครับ สิ่งเดียวที่มันพอทำให้อุ่นใจได้ ในการเดินทางออกจากบ้านเพื่อไล่ล่าความฝัน ก็คือเขามีครอบครัวที่คอยหนุนหลัง และก็ย้ายมาอยู่ที่ลอนดอนด้วยนั่นเองครับ ในแง่ของโอกาสเรื่องของฟุตบอลเนี่ยเราพอจะทราบแล้วครับว่าเชลซีเป็นทีมในยุคนี้ทีมหนึ่งครับที่เปิดโอกาสให้กับเด็กดาวรุ่งเยอะมาก เราเห็นตั้งแต่นโยบายการเสริมทัพชัดเจนเลยครับ เติบโตไป ใครเก่งพอคุณก็แก่พอ good enough old enough เหมือนเป็นสถานที่ที่มันเหมาะสมกับเด็กวัยทีนเอจแบบเอสเตวาลส่วนนอกเหนือหลังจากนั้นครับ นอกสนามการสนับสนุนต่างๆ ครอบครัวนั่นแหละครับ ที่เอสเตวาลนั้นย้ำนักย้ำหนาว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างมาก ลองย้อนกลับไปครับ ตอนวันเริ่มต้นอายุ เก้า ขวบที่ย้ายไปคูเซโร่เขาต้องย้ายจากถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองคือเมืองฟรังกาเนี่ยซึ่งสองเมืองนี้อยู่ห่างกันราวๆห้าร้อยกิโลเมตร คุณพ่อแบบยอมเสียสละอย่างจริงใจมากๆ ยอมเลยครับลาออกจากงานเพื่อติดตามไปดูแลลูกชายของตัวเอง และคุณพ่อของเขาเข้ามาดูแลในวันที่เขาย้ายมาอยู่คูเซโร่พร้อมกับหางานเล็กๆน้อยๆนั่นแหละครับเพื่อจะพอหารายได้มาจุนเจือครอบครัว แล้วก็ใช้เวลาที่เหลือนะดูแลลูกชาย และคราวนี้เนี่ยมันก็เหมือนได้กลับมาอยู่ด้วยกันครับในห้องเช่าเล็กๆ ซึ่งคราวนี้เนี่ยได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเอสบอกว่าไอ้ตรงจุดนั้นแหละครับมันเหมือนเป็นจุดเพิ่มพลังใจให้กับเขาอีกครั้ง กับการได้อยู่ใกล้ชิดพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ครั้งหนึ่งครับคุณพ่อของเอสเวลเคยสัมภาษณ์กับทาง the player tribune dot com นะครับถึงความพยายามการแบบปลุกปั้นลูกชายคนนี้ คุณพ่อบอกว่าสิ่งที่ทำให้ผมได้ยิ้มในทุกวันนี้ก็คือเวลาที่เห็นผู้คนพูดถึงเอสเตวาว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะเป็นพรสวรรค์ที่พาเขามีเส้นทางอาชีพที่น่ามหัศจรรย์เหลือเกินคุณพ่อได้แต่อมยิ้มครับเพราะความจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นครับคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าเบื้องหลังของเด็กคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์ครับแต่มันเผชิญหน้ากับอุปสรรคความยากลำบากมากกว่าที่หลายคนจะจินตนาการได้ความกดดันการเสียสละหรือแม้กระทั่งการยอมละทิ้งความสุขต่างๆเพราะเป้าหมายใหญ่ที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยคุณต้องฝ่าฟันไปให้ได้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเอสวอลไม่เคยหยุดไม่เคยพักตั้งหน้าตั้งตารอคอยการฝึกซ้อมการลงสนามแล้วก็ตั้งความหวังว่าจะลงเล่นให้มันดีที่สุดบนพื้นสนามหญ้าแห่งนี้ฉันจะต้องบรรลุเป้าหมายให้ได้จะต้องเป็นผู้ชนะให้ได้นั่นแหละครับคือเรื่องราวที่ผู้คนอาจจะมองไม่เห็นแต่มันก็หล่อหลอมให้เอสเตวาลนั้นก้าวข้ามมาได้ครับซึ่งคุณพ่อก็ได้แต่ยิ้มรับและก็พยักหน้าฟังดูมันเป็นเรื่องที่มันยากลำบากหรือเต็มไปด้วยความทุกข์แต่วันนี้มันก็พิสูจน์แล้วครับว่าถ้าคุณฝ่าฟันมันมาได้เนี่ยจุดหมายปลายทางข้างหน้ามันย่อมดีกว่าเสมอถ้าจะบอกว่าครอบครัวคือลมใต้ปีกก็คงจะเป็นคำนั้นแหละครับยากแค่ไหนลำบากแค่ไหนร้องไห้กันไปกี่รอบเพราะฉะนั้นเอสวอลจึงคำนึงอยู่เสมอครับว่าในวันที่เขา เดินทางมาถึงตรงจุดนี้ได้ถ้าไม่มีครอบครัวก็คงไม่มีวันนี้บทสัมภาษณ์แรกในการเปิดตัวเป็นนักเตะเชลซีนะครับเอสเตเวา ได้พูดถึงในแง่มุมกรอบความคิดตรงนี้ ได้ดีมากๆผมเป็นของพระเจ้าเป็นเด็กที่สงบเสงี่ยมถ่อมตัวเวลาว่างก็ชอบเล่นเกมเล่นดนตรีแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมก็คือการทำให้ครอบครัวภาคภูมิใจไม่ใช่เกียรติยศถ้วยรางวัลความสำเร็จใดๆแต่เพื่อครอบครัวครับเพราะผมรู้ว่าพวกเขาทำงานหนักแค่ไหนในช่วงเวลาที่มันยากลำบากเพื่อผลักดันให้ผมนั้นมาถึงจุดที่เราฝันเอาไว้ดังนั้นผมจึงพยายามอย่างหนักในวัยเด็กเพื่อครอบครัวของเราและผมยังคงพยายามเพื่อพวกเขาจนถึงทุกวันนี้แรงขับเคลื่อนของผมคือคุณพ่อครับคุณพ่ออยู่กับผมมาโดยตลอดและตอนนี้ก็ยังอยู่กับผมที่อังกฤษเราซ้อมด้วยกันเราพูดคุยกันเราฝันเหมือนกันที่อยากจะเป็นนักเตะอาชีพอยากจะมาเล่นยุโรปตอนนี้ผมมาอยู่ที่อังกฤษแล้วพร้อมกับครอบครัวพวกเขาคือทุกสิ่งอย่างของผมการที่ครอบครัวได้มาอยู่ที่อังกฤษกับผมมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือความฝันของผมและครอบครัวที่จะได้เล่นให้กับสโมสรใหญ่ในยุโรปซึ่งตอนนี้มันเป็นจริงแล้วเอเดนอาซาคือคนที่ผมติดตามมากที่สุดตอนนี้เขาอยู่กับเชลซีเขาเจ๋งมากเป็นเกียรติจริงๆที่ได้มาอยู่ที่นี่ที่ซึ่งมีนักเตะบราซิลมากมายเคยสร้างประวัติศาสตร์ไว้ผมหวังว่าจะสามารถเดินตามรอยพวกเขาและเขียนเรื่องราวที่สวยงามของตัวเองกับเชลซีได้เหมือนกันนั่นแหละครับบทสัมภาษณ์แรกกับการเป็นนักเตะเชลซีอย่างเป็นทางการเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายไม่ได้ซับซ้อนครับแต่เป้าหมายชัดเจนแล้วก็ใส่แรงพยายามเนี่ยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆวันซึ่งณวันนี้ผมเชื่อว่าแฟนสิงห์บลูก็เริ่มเห็นแล้วครับมันมีสัญญาณเชิงบวกเยอะแยะมากมายล่าสุดก็คือการเป็น super sub ครับลงเป็นตัวสำรองยิงประตูชัยเอาชนะลิเวอร์พูลได้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นี่คือหมุดหมายสำคัญครับว่าชื่อของเอสเตเวากำลังจะเติบโตขึ้นและกลายเป็นขวัญใจอีกหนึ่งคนของแฟนเชลซีส่วนที่เหลือก็คือเรื่องของการยืนระยะเพื่อบรรลุเป้าหมายก้อนใหญ่ก็คือความสำเร็จนั่นแหละครับเชื่อเหลือเกินว่าสุดท้ายแล้วเมื่อถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยเอสเตเวาก็พร้อมส่งต่อไอ้ความสำเร็จดังกล่าวเนี่ยให้กับคนข้างหลัง ก็คือครอบครัวของเขาครับ เอามาฝากสาวกสิงห์บลูแล้วกันนะครับ จะได้ รู้จักขวัญใจคนใหม่ของหลายๆคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเอสเตเวา วิลเลียนเด็กมหัศจรรย์จากบราซิลคนนี้นะครับแล้วก็ช่วงท้ายก็ฝากโปรโมชั่นพิเศษนะครับจากผู้สนับสนุนของเรานะครับไข่กรูมมิ่งเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ กดลิงก์ที่ตรงใต้ช่อง description ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามลาไปก่อนครับสวัสดีครับ